สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับนี้ส่งงานกับ Toyota Revo นะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับ จะติดเป็น Devil Eye ตาแดงนะครับ และกรอบวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ตาแดงฉ่ำๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ คันนี้นะครับ จากของเดิมจะเป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX แปดจุดหนึ่ง พร้อมด้วย Ballast TC-X ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ไปตามครับ อ่า นี่นะครับ เปิดไฟต่ำขึ้นมานะครับ Devil Eye ตัดอัตโนมัตินะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทางร้านเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้าตัวรถนะครับ นี่นะครับเส้นกระดอกคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ยกไฟสูงทีสว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ